สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องจุ่มพระราชทาน ซึ่งนี่ก็จะเป็นลักษณะกล่องนะคะ ทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวละครอยู่สองตัว ซึ่งเราก็จะมาดูกันเลยค่ะ ว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง ซึ่งรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นคุณลูกโลกนั่นเองค่ะ ส่วนรูปที่สองเนี่ยก็จะเป็นคุณแก้วตาค่ะ ซึ่งคุณลูกโลกเนี่ยก็จะแทนด้วยขันธ์ห้า ส่วนคุณแก้วตาเนี่ยจะแทนด้วยสัมมาทิฏฐิค่ะ นี่นะคะ ตัวละครสองตัวนี้เนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะคะว่าของรางวัลที่เราจะได้เนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระบอกน้ำค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็นพัดลมค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น secret อยากรู้จังเลยนะคะว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราเตรียมตัวไปเปิดกล่องจุ่มพระราชทานกันเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเราจะได้อะไร ได้อะไรอ่ะทุกคน เราได้พัดลมนะคะทุกคน และนี่นะคะ เราได้พัดลมนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าลายของพัดลมเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งเวลาเราร้อนเนี่ยเราก็มักจะใช้พัดลมเนี่ยเอาไว้ดับร้อนกันเลยใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ ก็เหมือนความทุกข์ของเรานั่นเลยค่ะ เมื่อเรามีความทุกข์เราก็จะใช้พระรัตนตรัยดับทุกข์ ขอขอบคุณเพจธรรมนาวาวังที่มีกิจกรรมดีๆให้หนูและทุกคนได้ร่วมเรียนรู้ธรรมะ และหนูขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน